ตินบะเล่บะเล่เนี่ย ต้องมาลอง
วันนี้เราอยู่ที่ครัวเก๊าหนุนนะคะ ร้านบ้านๆนะคะ ราคาถูกแต่ว่าคุ้มเกินราคาค่ะ
ตอนนี้มีเมนูใหม่เยอะแยะเลยค่ะ จะเป็นพวกแนวหมูกรอบ พวกพริกเกลือ พวกผัดผงกะหรี่อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็จะมีเย็นตาโฟ จะมีน้ำตก น้ำใส ต้มยำค่ะ ข้าวซอยก็อร่อยนะคะ
เนื้อล้วนๆเลยเยอะมากบวกไข่ดาวด้วย
อร่อยมากกะเพราหมู ไข่ดาวเยิ้มๆเลยมาดู เผ็ดกำลังดีหอมกะเพรามาก
ดูท่าทางต้องเบิ้ลแน่ๆเลย มาแล้วเจ้า
โอ้น่ากินขนาดเลยเนาะมาแล้วครับ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ งามๆเลยกินโชยมาตั้งแต่แม่กายโยกมาแล้วโอ้ตินบะเล่บะเล่เนี่ยต้องมาลองถึงจะรู้ว่ารสชาติมันจัดจ้านขนาดไหนนะครับ หอมขนาดเผ็ดกลมกล่อมมากหอมพริกขี้หนูหอมกระเทียมหมูกรอบหนังกรอบเลยครับ ข้าวครัวหมูกรอบพริกเกลือลำขนาด
เรามาชิมดูนะคะ อร่อยมาก หมูกรอบดีงามมากค่ะ หนังกรอบกรุบกรุบมันจะมีความโดดของกระเทียมเจียว แล้วก็พริกค่ะ ตัดรสชาติขึ้นมานิดนึง ไปกินหมูกรอบมาหลายร้านแล้วค่ะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ ร้านนี้ work มากค่ะ
กินอิ่มเรียบร้อยลำทุกอย่างเลยราดหน้าก็ลำหมูกรอบก็ลำกะเพราก็ลำโดยเฉพาะหมูกรอบคั่วพริกเกลือลำขนาดเลย
ใช่ค่ะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือนี่มันจะมีอยู่2แบบนะคะ วันนี้ที่ทำให้กินก็คือใช้พริกสดพริกขี้หนู แต่มีอีกแบบหนึ่งคือใช้พริกแห้งเจ้า
อ๋อพริกแห้งนี่อาจจะ
เจ้า
ร้อนแรงกว่า
ร้อนแรงกว่า ร้านของเราจะอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เรียกว่าหมู่บ้านปราสาทขวางเนาะเปิด8โมงเช้าถึง3โมงแลงเจ้า
มีส่งไลน์แมนแกร็บมีทุกอย่างเลยเนาะ
มีค่ะ มี LINE MAN มี foodpanda มี Shopee Food ค่ะ จะมีอยู่2ชื่อนะคะ ชื่อครัวเก๊าหนุนเจ้า แล้วก็จะเป็นอิมเอ็มคาเฟ่เจ้า
อันเดียวกันนี่เนาะ
คือค่ะ คือที่เดียวกันนะเจ้าวันหยุดนี่ก็คือหยุดเราจะไปหาหมอหรือว่าหยุดฉุกเฉินประมาณนี้ค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะบอกค่อยหยุดแล้วค่ะ
อ๋อเฉลยหมูกรอบเปล่าๆจานละ50 บาทเองนะครับ
เจ้า
โอ้โหถูกมาก
ข้าวสวยของเรานี่ก็เริ่มต้นที่ราคา5บาท ถ้าพิเศษ10บาทเจ้า
ข้าวเปล่าจานละ5 บาทก็อิ่มแล้วตะกี้5
เมื่อกี้จานละ 5บาทค่ะ
บาทผมแบ่งกัน 2 คนด้วยนะน่ะ
5 บาท โอ้โห
ไข่กับแป้งน้ำมันกับแป้งแก๊สกับแป้ง
เจ้า เจ้า
ขายจาน40 บาทได้อิ่มด้วยเนี่ยถือว่าใจเด็ดขนาดนะ
ค่ะ อย่างกะเพราหมูสับเขาเนาะ หมูเราก็ใช้หมูของ VPF นะคะ กิโล122บาท แต่เราเอามาทำข้าวกะเพราหมูสับเราก็ขายแค่
40 บาทอ๋อ35 บาทเองเหรอ
35 ค่ะถ้ามีไข่ดาวเมื่อก่อนเราขาย40 แต่ตอนนี้ขึ้นมา2บาทเป็น 42
กิน จานเดียวอิ่มตัวเนาะ
เจ้า แล้วบางอย่างเราก็ปลูกเองเนาะ
มากัน
ผักบุ้งพอง
มีปลูกเองด้วยเหรอคะ
ค่ะแต่ปกตินี่มีคะน้าบางทีเราก็ซื้อในกลุ่มในหมู่บ้านที่เขาปลูกก็คืออุดหนุนในกลุ่มชุมชน อย่างถ้าเราไปซื้อข้างนอกกิโล50แต่ในหมู่บ้าน30 20 บาท มันจะหมุนเวียนกันในหมู่บ้าน แต่อย่างผักบุ้งของบ้านก็จะหว่านเองเนาะหว่านเอง แล้วก็ขึ้นช่ายก็จะปลูกในแนวของผักน้ำมาช่วย
แต่ก็ดีละปลูกเองเขาคุมคุณภาพได้เนาะ
ได้จ้ะ
ปลอดสารตัวเนาะ
แล้ว แม่นใช้ดินใช้พวกนี้
เพราะจะหมดเขาก็ไปลกมาใหม่เนาะ
เจ้า ถ้าตัดครั้งหนึ่งของผ้าจะบลกนะคะ จะใช้ตัด
อ๋อ
เพื่อมันแตกหน่อขึ้นค่ะ
มาออกมาใหม่
มีกะเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ 42 ราดหน้า 40 บาท แล้วก็มีข้าวเปล่าชามหนึ่ง5 บาท แล้วก็มีหมูกรอบคั่วพริกเกลือเปล่าๆเฉพาะกับ 50 บาท น้ำ 25 นะคะ 162 บาท
162โอ้โห
ถูกค่ะ
จะถูกไปถึงไหนคะเนี่ย
อันนี้กินเองอร่อยถึงบอกต่อถ้าไม่อร่อยก็ไม่มาอีกแล้ว
อันนี้ ใช่ ใช่อันนี้คือเรากินเองจ่ายเอง
บัดเจื้อลองมากินเนอร์ฝากร้านครัวเก๊าหนุนไว้ตัวนะครับสี่แยกปลาซาขวางเลยกาดปลาเหี่ยวมาน้อยเดียว2 กิโลบได้ขัดใจมาโวยๆกันนะครับถ้าของหมดปืนปีนเลยเนอร์
ฝากเลยนะเจ้าร้านเล็ก